เชิญพบกับรายการ InterGOLD Weekly News สรุปข่าวทองคำประจำสัปดาห์กับผมนายโกอินเตอร์
ก็เป็นสัปดาห์ที่ค่อนข้างสำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเป็นสัปดาห์ที่เราได้เห็นจิ๊กซอว์หลายตัวเนี่ยประกอบเป็นรูปเป็นร่างเข้าด้วยกัน ทำให้เราได้เห็นภาพรวมของอัตราดอกเบี้ยในอนาคตของเฟดนะครับ ที่ณตอนนี้เนี่ยเป็นตัวขับเคลื่อนตลาดการเงินโดยเฉพาะตัวทองคำเลยนะครับ และสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีทั้งอะไรครับ เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับ การประกาศอัตราดอกเบี้ยนะครับ การแถลงการของเฟด แล้วก็ยังมี Non-Farm Payroll ในคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานี่เองที่ โอ้โห ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ตลาดเหมือนกันนะครับ ออกมานี่ อื้อหือ จ้างงานนี่ดีมากๆนะครับ ซึ่งขัดกับข่าวต่างๆที่ได้ปล่อยมาตลอดเดือนมกราเลยนะครับ ที่ว่ามีการ lay off พนักงานนะครับ หลายบริษัทมีการไล่คนออกนะครับ ผลออกมา โอ้โห นะครับ การจ้างงานดีเกินคาด การว่างงานลดลงไป จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำให้ราคาตัวทองคำเมืองนอกเนี่ยลงมานะครับ เกือบเท่าไหร่ ยี่สิบ กว่าเหรียญเลยทีเดียวนะครับ ภายในเวลาไม่นานนะครับ ซึ่งอันนี้ตัดมาที่ทองคำไทยนะครับ ดูทองคำเมืองนอกดูแบบ เอ้ย น่ากลัวเหลือเกินนะครับ <laughs> มาดูที่ทองคำไทยตอนนี้ สามหมื่นสี่พันสามร้อย นะครับ โอ้โห ราคาจะเดือดไปไหนนะ ตอนนี้เรายืนอยู่เหนือ สามหมื่นสี่พัน มาได้เนี่ย สองถึงสาม อาทิตย์เลยนะครับ เออ ถือว่าค่อนข้างเดือดมากนะสำหรับตัวทองคำแท่ง ทั้งที่ทองคำเมืองนอกเนี่ย เอาจริงแล้วเนี่ย สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทำให้เห็นเลยนะครับว่าถ้ามองจากพื้นฐาน มองจากการคาดการณ์ของตลาดนะครับ ผมมองเลยว่าทองคำเนี่ยไม่น่าดีเท่าไหร่นะครับ ในสำหรับตัวเมืองนอกนะ ก็ค่อนข้างมีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อด้วยซ้ำ เพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันว่า ทำไมนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย มันจะทำให้เดือนถึงสองเดือนนี้เนี่ย ทองคำอาจจะพักตัวก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันในสรุปข่าวประจำสัปดาห์ครั้งนี้ครับ โอเค ก็มาเข้าเรื่องกันก่อนนะครับ ผมขอพูดภาพรวมก่อนนะครับ ตอนนี้เป็นเดือนกุมภานะครับ เปิดเดือนกุมภามานะครับ ผ่านเดือนมกราไปแล้ว เป็นเดือนแรกของปีนะครับ สิ่งที่ตลาดเนี่ยเขาคาดหวังอยู่นะครับ ณ ตอนนี้ก็คือคำถามสำคัญมากๆ ที่คุณจำไว้เลยนะครับ คำถามนี้เนี่ย ถ้าได้รับการตอบเมื่อไหร่ ตลาดจะมีเทรนด์ชัดเจนนะครับ ก็คือ เมื่อไหร่ที่ เมื่อไหร่ที่เฟดจะเริ่มลดอัตราดอกเบี้ยนะครับ เดือนไหนในปี สองพันยี่สิบสี่ คนจะลดอัตราดอกเบี้ยนะครับ ปีที่แล้วมีการตีๆมานะครับ เพราะว่าเฟดบอกว่าจะลด สี่ ครั้ง ก็เอา สี่ หาร สิบสอง ได้ สาม เดือน ก็ตกเดือนมีนา น่าจะเป็นเดือนแรกที่ ที่มีการลดอัตราดอกเบี้ยนะครับ แต่ปรากฏว่าตั้งแต่เดือนมกรามาเนี่ย เราได้เห็นตัวเลขต่างๆ เงินเฟ้อก็เพิ่มนะครับ การจ้างงานก็ดี การ spending การจับจ่ายใช้สอยของคนสหรัฐดีไปหมดนะครับ มันก็เลยทำให้ตลาดเนี่ยเริ่มมีความกังวลว่า เอ๊ะ ตัวเลขแบบนี้เนี่ย มันจะกดเงินเฟ้อให้ลงไหม ถ้าเงินเฟ้อมันไม่ลงนะครับ การที่เฟดจะรีบลดดอกเบี้ยเนี่ยมันก็อาจจะเลื่อนลงไปเรื่อยๆนะครับ นั่นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในเดือนมกราคมนะครับ ซึ่งเราก็พอรู้อยู่แล้วว่าเฟดในเดือนกุมภาเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยก็น่าจะไม่มีการลดดอกแต่อย่างใด เพราะเมื่อกี้บอกไปแล้วเคาะมาเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยอย่างอย่างเร็วสุดเนี่ยคือมีนานะครับ ปรากฏว่าเดือนกุมภาก็ไม่มีอะไรนะครับ อยู่เท่าเดิมคงที่ แต่สิ่งที่ตามมานั้นเนี่ยคือพาวเวลมีการส่งสัญญาณชัดเจนมากๆว่าเดือนมีนาที่คุณคาดหวังกันอ่ะ ไม่ใช่นะครับ ยังไม่ลดตอนนั้น โอ้โห พอเป็นอย่างนั้นนะครับ ตลาดก็มีความปั่นป่วนแล้วก็เอ๊ะ แบบนี้แล้วมันจะลดเดือนไหนถูกไหมครับ อ่า เฟดก็พูดว่าขอดูตัวเลขไปก่อนละกันนะครับ เพราะว่าตัวเลขต่างๆเนี่ยเดือนมกรานะครับ ซึ่งซึ่งมันเป็นของเดือนธันวานะครับ มันก็ฟ้องมาแล้วว่าโอ้มันมันเติบโตดีเหลือเกินนะครับ อะไรประมาณนั้น ดังนั้นเนี่ยตัวเลขในเดือนกุมภาเขาเรียกตัวเลขที่จะประกาศในเดือนกุมภาเนี่ย มันเป็นของเดือนมกรานะครับ อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เฟดบอกว่าขอดูตัวเลขก่อนนะครับ แล้วก็ดูถัดๆไปด้วย เพราะว่าเราตีง่ายนะ ธันวาเนี่ยดีมาแล้ว ธันวาคือประกาศเดือนที่แล้วนะ มกรานะครับ ถ้ามกราดีอีกเนี่ยผมว่าเลื่อนยาวนะครับ อ่า มกราที่ประกาศตอนนี้นะ ดังนั้นขอขอดูตัวเลขหน่อย ถ้ามันเริ่มเริ่มไม่ดีนะครับ การจ้างงานเริ่มแย่นะครับ เงินเฟ้อมันก็จะลดลงได้ แล้วพอเงินเฟ้อลดเนี่ยเขาก็จะลดดอกเบี้ยไป อ่ะ นั่นก็เป็นสิ่งที่เป็นคีย์สำคัญนะ เงินเฟ้อลด ดอกเบี้ยก็ลด การจ้างงานแย่ เกิดเศรษฐกิจไม่ดี เงินเฟ้อลด ดอกเบี้ยก็ลด มันจะเป็นสมการประมาณนี้นะครับ นั่นเป็นสิ่งที่เราต้องติดตามกัน และสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เฟดก็บอกไปแล้วว่ามีนาไม่ใช่คำตอบนะครับ แล้วก็เราก็ อ่ะ เฮ้ย แบบนี้ไม่เป็นไร รอลุ้น Nonfarm วันศุกร์ Nonfarm วันศุกร์เนี่ย เขาเก็งมาเยอะนะครับ ผมก็เป็นคนเก็งนะ ผมก็คุยตลอดนะว่าผมได้รับข่าวมานะ เห็นตัวเลข เห็นข่าวมาโดยตลอดอะ ตั้งแต่เดือนมกรา มีการ lay off มีนู่น มีนี่ มีนั่น อ่า เราก็มองว่า Nonfarm เนี่ยค่อนข้างน่าจะออกมาไม่ดีนะครับ อืม ผลปรากฏเป็นไงครับ คืนวันศุกร์ โอ้โห นะครับ เซอร์ไพรส์กันเลยทีเดียวนะครับ ไอ้ที่คาดการมาลดแย่ๆ นู่นนี่นั่น การว่างงานก็ลดลง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็น สามจุดเจ็ด Nonfarm เขาคาดการที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน ตำแหน่ง นะครับ อันนี้คือเขาคาดการนะ ทะลุไป สามแสนสามหมื่น ตำแหน่งอย่างรุนแรงนะครับ ทองคำนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย ดิ่งแบบ ดิ่งแบบไม่มีดีดอะ <laughs> ดิ่งแบบไม่ดีดเลยนะครับ เพราะว่าตัวเลขสองตัวนี้ออกมาสอดคล้องกันนะครับ ก็คือออกมาดีกับสหรัฐทั้งคู่ ดังนั้นเนี่ยไอ้จิ๊กซอว์ตัวนี้เนี่ยมันอันตรายมากนะครับ เพราะว่ามันหมายความว่าเดือนมกราที่ผ่านมาทั้งเดือนเนี่ย การจ้างงานมันดีมากนะครับ แล้วก็เหมือนเป็นเปิดให้ว่าเราจะได้เห็นตัวเลขมกราเนี่ยเอาจริงนะ ถ้ามันดีมาโดยโดยอย่างต่อเนื่องนะ การลดอัตราดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยเผลอๆอาจจะไปนู่นเลยกลางกลางถึงปลายเลยก็ได้ ซึ่งอันเนี้ยมันจะทำให้ ตัวดอลลาร์ค่าเงินดอลลาร์นะครับมีโอกาสที่จะแข็งค่าไปได้อย่างเรื่อยๆและทองคำเมืองนอกเนี่ยก็คือจะลงต่ำลงนะครับซึ่งทองคำแท่งนะครับมันก็ขึ้นอยู่กันแล้วแล้วล่ะว่าอะไรวิ่งแรงกับอะไรนะครับ อ่าถ้า ถ้าอ่ะดอลวิ่งแรงขึ้นแรงกว่าบาทอ่อนแรงกว่าทองคำก็อยู่ได้เนี่ย สามหมื่นสี่พัน บวกลบ ร้อย สองร้อยนะครับ สามหมื่นสามพันแปดร้อย สามหมื่นสี่พันสามร้อย อะไรเงี้ยบวกลบประมาณนี้แหละคิดว่านะครับคือถ้าเขาไม่ถ้าทองคำไม่ได้มีการมีไม่ได้มีการลงแรงจริงๆนะครับก็อยู่แถวๆนั้นแหละนะครับ อ่ะแล้วเราก็ได้เห็นแล้วว่าพอตัวเลขการจ้างงานมันออกมาดีเนี่ย นะครับ ผมก็ค่อนข้างกังวลแล้วแหละว่าตัวเลขเงินเฟ้อล่ะนะครับตัวเลขการจับจ่ายใช้สอย consumer confidence อ่า พี เอ็ม ไอ ต่างๆเนี่ยมันจะมาแนวนี้อีกหรือเปล่านะครับซึ่งอันนี้ตัดไปก่อนเราไม่อยากคาดเดาเพราะว่าคาดเดาไปก็หน้าแตกไปแล้วเนี่ย <laughs> นะครับแบบทุกคนก็มองนะอุ้ยไม่ดีแน่การจ้างงานนะครับที่ผ่านมาโอ้โหเซอร์ไพรส์ไปละดังนั้นเนี่ยคุณมามองความเป็นจริงดีกว่า ถ้าเดือนกุมภาประกาศของเดือนมกรามาตัวเลขมันยังดีอยู่ นะครับ การลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยผมบอกเลยว่าเดือนพฤษภาเนี่ย อาจจะเป็นเดือนที่น่าจับตามองมากๆซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่ามีนาเมษาไม่ใช่นะครับคิดว่าไม่ใช่ นะครับที่จะเริ่มลดดอกเพราะคำถามเนี่ยคำถามคำถามที่สำคัญในปีนี้คือลดดอกเมื่อไหร่ถูกไหมเดือนไหนเนี่ยตอนนี้ไม่ใช่ละและไอ้การลดดอกมีผลไงกับตัวทองคำ ดอลลาร์แข็งถูกไหมไอ้ดอลลาร์จะอ่อนถ้าลดมีการลดดอกทองจะขึ้นเพราะทองผูกกับดอลลาร์ สินทรัพย์เสี่ยงจะมาเพราะว่าทุกคนจะมองว่าเศรษฐกิจจะกลับมาบูมทุกคนจะกู้มาจับจ่ายใช้สอยกู้มาทำธุรกิจกันง่ายมากขึ้นเพราะดอกเบี้ยมันจะไม่แพงมาก นั่นคือสิ่งที่ตลาดเขาคาดการณ์ไปข้างหน้าถึงประกาศปุ๊บมันอาจจะยังไม่มีผลลดแค่นิดเดียวแต่ตลาดจะคาดการณ์ไปล่วงหน้าประมาณ ห้าหก เดือนก่อนล่วงหน้าแล้วแล้วแล้วราคามันก็จะไปตามนั้นนะครับอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับอ่ะก็จบไปนั่นหมายความว่าที่พูดมาเนี่ยหมายความว่าภาพพื้นฐานในตั้งแต่เดือนกุมภา จนผมตีเลยว่าจนถึงเดือน พฤษภาเลยนะครับกุมภาถึงพฤษภาเนี่ย ไม่มีข่าวที่จะช่วยให้ตัวทองคำเนี่ยดูดีขึ้นมาได้ นะครับยกเว้นลุ้นแค่ตัวเลขเฉยๆนะครับลุ้นเงินเฟ้อในเดือนนี้นะครับว่าจะประกาศออกมาเป็นยังไง นะครับก็ไม่ไม่ได้อยากจะลุ้นมากนะ <laughs> ไม่ได้อยากจะลุ้นมากเท่าไหร่นะครับประมาณนะถ้าไม่ได้เกิดวิกฤตอะไรเนี่ยผมมองเลยว่าทองคำไม่ได้มีข่าวสนับสนุนอะไรทั้งสิ้นนะครับแล้วมันก็จะมาประกอบกับไอ้นั่นด้วยที่ผมบอกไว้แล้วว่าปีที่แล้วเนี่ยผมบอกว่ามกราจบแค่ไหนเอาแค่นั้นนะครับ ก็ เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าถ้ามกราเขาวิ่งมาแรงๆมกราไม่เกินกุมภาทองคำจะเริ่มไซด์เวย์พักยาวแล้วหรือมีการพักตัวระยะยาวแล้วแล้วก็จะมาวิ่งอีกทีนู่นนะครับเดือนกรกฎามิถุนาแล้วก็พักตัวอีกนะครับเดือนกันเดือนประมาณ กันยาตุลากันยาตุลาพฤศจิกาจะพักตัวหรือวิ่งอีกทีเดือนธันวามันก็จะประมาณนี้นะครับโดยผ่านของเขา ซึ่งว่าเป็นเช่นนี้เนี่ยเราได้เห็นแล้วว่าภาพของทองคำเนี่ยดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่ได้มีปัจจัยสนับสนุน นั่นก็เป็นกลยุทธ์ที่ง่ายๆเลยนะครับสำหรับตัวทองคำแท่งนะครับก็คือตัวทองคำแท่งเนี่ยข้อดีของเขาคือไม่ว่าทองจะร่วงไงก็ตามดอลลาร์จะดอลลาร์จะทำให้บาทมันอ่อน และทองมันจะพยุงทองแท่งมันจะพยุงพยุงอยู่นั่นเลยที่มาของกลยุทธ์ที่ว่าหลังจากนี้เนี่ยตลอด สามสี่ เดือนข้างหน้าเนี่ยคุณอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นการเล่นรอบนะครับเล่นรอบแทนและถ้าคุณจะซื้อยาวจริงๆผมก็บอกเลยว่า สามหมื่นสี่พันสองร้อย สามหมื่นสี่พันสามร้อย หรือแม้แต่ สามหมื่นสี่พัน ขึ้นไปไม่ใช่จุดที่คุณจะ ถือได้ดีในเมื่อคุณรู้อยู่แล้วว่า ถ้าทรงแบบนี้เนี่ย ทองมีโอกาสลงใช่ไหมนั่นหมายความว่าคุณสามารถคาดหวังการลงได้มากกว่านี้การที่ราคาจะลงต่ำกว่า สามหมื่นสี่พัน นั้นเป็นไปได้ดังนั้นคุณสามารถเก็บเงินเนี่ยเอาไว้รอแถวนั้นก็ได้หรือถ้าคุณไม่แน่ใจมันอาจจะผิดทางก็ได้มันอาจจะผิดพลาดหรือเงินบาทมันจะอ่อนหนักจนอาจจะเห็น สามหมื่นสี่พันห้าร้อย สามหมื่นสี่พันหกร้อย ในอนาคตก็ได้คุณก็จะต้องถืออย่างน้อยสัก ไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละกันนะครับเพราะว่าแบ่งๆไว้ด้วยนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นตัวเลขที่ผมเชียร์ประมาณ สามสิบ เนี่ยกำลังดีคือเล่นบน สามหมื่นสี่พัน เนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมีหนึ่งร้อยบาทอ่ะสามสิบเหลือเจ็ดสิบบาทไว้ด้านล่างนะเพราะว่าละต้องบอกตรงๆว่าราคามันค่อนข้างสูงนะครับ ราคามันค่อนข้างสูงมันอาจจะไม่ได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยอะไรแล้วก็ดูจากข่าวแล้วเนี่ย อีกประมาณ สองสาม เดือนน่ะกว่าจะมีข่าวดีกับทองคำอะไรประมาณนั้นถ้าคุณมองภาพ กลางๆถึงยาวประมาณนี้นะมันก็ยังไม่ใช่จังหวะที่เราจะรีบเก็บขนาดนั้นสำหรับตัวทองคำนะครับอ่ะแล้วก็กลยุทธ์ก็คือ เมื่อมันวิ่งสลับไปสลับมามันจะเกิดรอบมันจะเกิดกรอบนะครับและโดยเฉพาะทองคำแท่งเนี่ยกรอบมันจะค่อนข้างง่ายๆก็คือสองร้อยบาทบวกลบนะครับก็ตีไปสอง สามหมื่นสี่พันสามร้อยลบไปสองร้อย สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยซื้อหรือคุณจะตีกรอบยังไงก็ได้เนี่ยตีประมาณสองร้อยบาทนะครับ ลงทุกสองร้อยซื้อทุกสองร้อยบาทขายนะประมาณนี้คุณเล่นไปแค่นี้แหละอันนี้คือที่สิ่งที่ผมแนะนำตลอดหลังจากนี้สัก สองถึงสาม เดือนนะยังอาจจะไม่ต้องรีบเก็บสะสมมากถ้าเก็บสะสมก็คุณต้องได้ราคาที่ดีกว่านี้ก็คือหนึ่งบาทแข็งทองลงแล้วมันทำให้ราคาหลุดไปแบบ คุณเคยเห็นไหมล่ะว่าวันสองวันราคาลงสี่ร้อยบาทอะไรเงี้ยแบบนั้นอ่ะคุณค่อยเก็บนะครับแต่ถ้า ลงแค่ร้อยสองร้อยเนี่ยเมื่อคุณได้ของมาแล้วแล้วมันดีคุณขายไปเลยไม่ต้องไปเสียดายมันนะครับเดี๋ยวมันจะเกิดรอบแบบเนี้ยไปเรื่อยๆนะครับอันนี้คือมุมมองที่ผมมองนะ อ่ะแล้วก็นั่นก็เป็นเรื่องของตัวข่าวตัวอะไรต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับดอกเบี้ยนะครับก็บอกไปแล้วนะครับเดือนนี้ดูจากทรงแล้วไม่น่าจะ ทำให้สัญญาณในการเห็นการลดดอกเร็วๆอ่ะมันมันเห็นละกันเอางี้นะครับอ่ะมาดูที่กราฟทางเทคนิคกันบ้างนะครับกราฟทางเทคนิคเนี่ยน่าสนใจเพราะว่า Non-Farm เนี่ยโอ้โหลงมาเนี่ยแดงปืดเลยนะครับปิดแดงปืด กราฟรายวันเนี่ยปิดแดงปึดอันนี้บอกเลยว่า ด้วยด้วยการจ้างงานที่มันดีขนาดนี้นะครับที่มันดีมากขนาดนี้นะครับ สัปดาห์หน้าเนี่ยมีโอกาสที่เราจะได้เห็นการลงต่อได้โชคดีอยู่อย่างหนึ่งคือกราฟรายสัปดาห์เนี่ยเขายังปิดบวกอยู่ พอเขายังปิดบวกอยู่เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยนะครับไอ้ตรงสองศูนย์สามศูนย์ประมาณนี้แหละมันเป็นแนวรับพอดีนะครับดังนั้นเนี่ยในช่วง ข้างหน้านะครับมันก็อาจจะมีการ rebound แรงๆได้เช่นกันแล้วอ่า rebound ไปสักสองศูนย์ห้าศูนย์แล้วลงต่ออย่างเงี้ยแต่ว่าผมก็ยังมองว่าเป็นการขึ้นเพื่อลงต่อไปเรื่อยๆแล้วตอนนี้มันปัจจัยมันชัดและดอกเบี้ยเราก็เห็น Non-Farm มันก็เปิดมาแล้วนะครับคือเศรษฐกิจดูดูท่าทางน่าจะดีไปตลอด มกราเนี่ยมันก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรมากดดันตัวดอลลาร์ให้อ่อนได้นะครับและทองที่จะทำให้ทองมันขึ้นได้มันไม่มี นะครับและตัวทางเทคนิคพอเป็นแบบนี้เนี่ย ดีดเท่าไหร่ก็คุณก็เล่นรอบไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ งั้นแนวต้านนะครับของตัวราคา spot เมืองนอกเนี่ยผมจะให้ที่ประมาณสองศูนย์ห้าศูนย์นะครับคือถ้าราคามัน rebound เพราะมันลงแรงมันอาจจะเริ่มค่อยๆ rebound ขึ้นมาแต่สุดท้ายไม่ได้โดนตบเนี่ยผมให้คุณไปรอที่สองศูนย์ห้าศูนย์เพื่อขายสองศูนย์ห้าศูนย์เพื่อขายนะตอนนี้เนี่ยก็อีกประมาณสิบกว่าเหรียญนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย เนี่ยก็บวกไปนะครับก็สำหรับราคาขายคุณอาจจะไปขายที่สามร้อยก็ได้นะครับคุณก็รอรอลุ้นเอาวันจันทร์นะครับแต่ว่าอันนี้เอาจริงๆแล้วผมก็ เออราคามันก็ดีแล้วแหละแล้วผมเชื่อว่าหลายท่านเนี่ยก็คงมีของอยู่แถวๆนี้คุณก็ไม่ต้องไปเสียดายมันนะคือมีไว้ติดไม้ติดมือพอ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอ่ะเนี่ยพอถ้าคุณจะถือสามสิบเปอร์เซ็นต์ มีไว้เผื่อมันพลิกขึ้นไปข้างบนวิ่งขึ้นไปแรงๆนะครับแต่ว่าถ้าคุณมีเกินกว่านั้นคุณให้ทยอยรินขายออกมาตามที่คุณอยากจะถือแล้วกันโดยที่ประมาณ สามหมื่นสี่พันสามร้อย เนี่ยนะประมาณแถวๆเนี้ยบวกลบกันราคาขายราคาซื้อนะก็ให้ทยอยขายไปก่อนนะครับเพราะว่าตัวเลขมันค่อนข้างค่อนข้างออกมาชัดนะครับแล้วก็ทางเทคนิคเนี่ย บอกตรงว่าพอหลุดจากสองศูนย์สามศูนย์มันหลุดไปแล้วอ่าช็อตนึงเนี่ยการ rebound ขึ้นไปอ่ะมันมีโอกาสที่จะโดนตบลงต่อเป็นเทรนขาลงได้นะครับซึ่งเป้าผมก็คือบอกไปแล้วที่อยู่ที่หนึ่งเก้าเจ็ดห้าในการลงนะครับคือถ้าลงมาตรงนี้ผมซื้อแบบซื้อเต็มที่เลย นะครับเขาจะเป็นจุดซื้อที่สวยมากๆแต่มันก็ยังไม่มาลงสักทีนะก็หวังว่านะครับในสัปดาห์หน้ามันจะได้ลงแรงๆสักทีเพราะอะไรทำไมถึงแช่งขนาดนั้นเพราะว่าหลายคนเนี่ยเริ่มไม่ค่อยกล้าเข้าซื้อแล้วเพราะราคามันค่อนข้างสูงมากผมเห็นหลายคนเนี่ยอยากให้มันลงผมก็ส่วนหนึ่งเนี่ยผมก็งงนะครับว่าเอฟเฟดมันก็บอกมาแล้วว่าจะจะไม่รีบลดดอกนะครับ ทำไม ราคาลงยากเหลือเกินนะครับอ่ะผมก็หวังว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยจะเริ่มลงให้คุณเนี่ยได้เก็บราคาถูกๆแล้วกันนะครับสำหรับคนที่มองลงอยู่สำหรับคนที่มองขึ้นเนี่ยผมว่าคุณไม่น่าจะมี all in แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วถูกป่ะนะครับมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยผมว่ามันน่าจะแปลกเพราะว่าราคานี้ก็ถือว่าดีมากนะ สามหมื่นสี่พันสามร้อย ผมว่าทุกคนเนี่ยก็ถือกันแบบไม่ได้เต็มที่นะครับก็คิดว่าทุกคนอยากถือราคาถูกกว่านี้นะครับก็ร่วมกันแช่งไปด้วยกันละกัน ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไร มันจะเล่นง่ายกว่า ถ้าราคามันลงลงไปลงไปในโซนที่ต่ำกว่านี้ ทุกคนจะกล้าซื้อมากกว่านี้นะครับ ประมาณนั้น อ่ะสำหรับวันนี้ก็กลยุทธ์ง่ายๆนะครับ เล่นรอบในจังหวะที่ทองดูทรงแล้วยังไม่เป็นเทรนขาขึ้นที่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ดูจากพื้นฐานแล้วอีกสักพักเลยนะครับคุณให้เล่นกับค่าเงินบาทไปก่อน คือจังหวะเห็นทองลงบาทแข็งลงแรงๆ สองร้อย สี่ร้อย บาท จัดไปนะครับ แล้วก็รอขายนะครับ ร้อยถึงสองร้อย บาทขึ้นไป แค่นั้นพอนะครับ ไม่ต้องไปเก็งอะไรมาก ไม่ต้องไป นั่งแบบอุ้ยจะขึ้นยาวๆ ผมว่านะตอนนี้ยังไม่ได้มีปัจจัยเยอะขนาดนั้นนะครับอ่ะประมาณนี้ละกันสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า แล้วทาง InterGOLD เราก็มีคลิปให้ติดตามตลอด สัปดาห์เลยนะครับ ก็สามารถไปติดตามกันได้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ